สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย อ่ะ เจอกันอีกแล้วนะครับผม มาให้สูตรง่ายๆ คิดง่ายๆ ทำง่ายๆ ให้กับ FC นะ ตอนนี้เรามาถึงเลขแบ่งกลุ่ม 3 นะ FC ก็ถามมาแล้วฮะ โทรมากิ้งก้างเมื่อกี้บอกว่า ปู่เยี่ยมแล้วแบ่งกลุ่มหนึ่งมีให้มีนะ แบ่งทีละตัวก็มี เดี๋ยวทำให้ดู แต่แบ่งครึ่งตัวไม่มีนะ แบ่งทีละตัว แบ่งทีละสองตัว สามตัว แล้วก็สี่ตัว ไม่ถึงเจ็ดตัวนะ แต่ถ้าแบ่งหนึ่งตัวนะก็เหมือนสองตัวนั่นแหละนะ แต่เดี๋ยวคอยชมกันแล้วกัน เดี๋ยวทำให้ดูนะว่า แบ่งหนึ่งตัวนี่มันทำยังไงนะครับผม สำหรับช่วงนี้ก็แบ่งสามตัวนะ สามตัวใช้เลขแทนกัน หมวดหนึ่ง ใช้หลักหน่วยทำนะ ใช้เลขแทนหน่วยเนี่ยทำอีกหมวดหนึ่ง แล้วมาเทียบกันได้เลขน้อยชุดนะ บางทีมันออกนะครับผม ตามชมเลยนะฮะ เรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะฮะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม จัดทำเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะฮะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม พอทำเสร็จเราก็จะนำรูปเล่ม นำไปซีร็อกซ์แล้วก็รวมเป็นรูปเล่มไว้นะ หลายๆ สูตรนะ จะอยู่ในเดือนกรกฎาคมนะ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคมนะ อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมานะ หลายๆ สูตร FC ท่านใดต้องการที่เป็นเล่มก็เอาไปขีดไปคิดไปเขียนทำได้ง่ายๆ นะ เรามาตามชมเลยนะครับผม เลขที่มีชื่อว่า ชื่อว่าอะไรครับ ชื่อว่าแบ่งกลุ่ม 3 นะ ผมจะหมุนมาทางด้านนี้นะ จะบังหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาหมุนกันก่อนนะ มาเขียนกันดูก่อน เอาให้ท่านชมทางหัวแล้วต้องปวดเอ็นคอนะ ก็ดูว่าจะเขียนได้ไหม จะชมได้ไหมนะ แต่ผมก็ต้องพลิกกลับมาดูนะ เรามาทวนกันนะ 1 กค 66 นะ นี่เอาหลักหน่วยทำนี่ 3 นี่นะครับผม แต่งวดนี้หลักหน่วยก็เหมือนกันนะ คือ 2 นะ กับ 2 2 กับ 2 เหมือนกันเปี้ยเลยนะ 2 กับ 2นี่เห็นไหม เอามาทำนะ ไม่ต้องทำหลายทีนะทำทีเดียวจบนะงวดนี้3นะ ตามชมเลยครับทำอย่างไรนะ จะไม่ได้บังนะ เลขแทนกัน3นะจับหน่วยนะหน่วยก็คือ2นะเราตั้ง เลขวิ่งซะก่อนนะเอาวิ่งเอาทีหลังนะเอา2 3เขียนอย่างนี้นะ เดี๋ยวเขียนให้ดูคิดเส้นหน่อยนะ3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4เอาจบแล้วนะ เอาดูเลขที่มันจะมานะนี่ มันมาตัวนี้นะ แล้วก็ตัวรับมันตัวนี้นะฮะ ผมจะบอกสองฝั่งเลยนะ เขียนเลยนะ6 7 8 2 3 4ถ้าเลขแทนกันนะ หลักหน่วย3แทนกัน3แทนอะไรแทน8นะ นี่ 0 3 0 3แล้วก็08นะเขียนตรงนี้แล้วกันนะ03 03เลขแทนกันก็คือ58นี่แทน0นะ38เอาเลข8นี่มาตั้งนะครับผม ตั้งเอา8 9 0 1 2 3เห็นไหม4 5 6 7 8 9ตัวมันมานะเลขแทนกันนี่มันมานี่ตัวนี้นะ กับตัวนี้นะ วิ่งมาทางนี้เลยนะจับมาทางนี้6 7 8ต้องมาตัวนะ7เอา1 2 3เขียนผิดเห็น1 2 3มามองทางนี้นะเอาใหม่เอาใหม่ ตัดออกนะ1 2 3อันนี้7 8 9 1 2 3นะเอาสีใหม่เขียนดีกว่า จะได้ไม่นั่นกันนะ1 2 3เห็นไหมเราจะสังเกตว่าทางนี้7 8 9นี่ทางนี้6 7 8ทางนี้7 8 9นะ เสร็จแล้ว ผมจะจับคู่กันนะครับผม จับคู่กันให้ท่านเห็นว่าตัวเลขนี่ มันเข้าคู่กันแล้วก็จับเปรียบเทียบชนกันนะอ้าว มีตัวไหนบ้างครับผมฝั่งนี้ก็6 7 8ใส่2 3 4นะ6 2 63 64 มันเห็นไหม 72 73 74 82 83 84 พอมาฝั่งนี้นะ เราจะจับคู่ใส่กันตรงนี้นะ นี่ 78 789 กับ 1 2 3 นะฮะ เอาสีเดียวกันนี่แหละ แต่คนละช่องนะ สีไหน สีไหน เอาสีแดงดีกว่า สีแดงนะฮะ 71 72 73 81 เริ่มไม่ออกแล้ว ม่วงมา โทนใกล้กัน 82 83 91 92 93 ก็เริ่มไม่ออกเหมือนเดิม โอ้ย สีใช้ไม่ได้เลยนะ 93 นะ เราจะมาจับเลขชนกันนะ ทั้งสองสูตร ได้ตัวไหนฮะ 72 73 82 83 นี่มันชนกันนะ อยู่จุดนี้นะ 72 73 82 83 นะ ชน ชน ชนนะ เขียนใส่ตรงนี้เลยนะครับผม 72 73 82 83 ได้สี่ตัวครับผม สี่ตัวนะ 789 มีไหม มี เข้า 1 2 3 4 มีไหม มี เข้านะ 789 มีนะ 678 มี 1 2 3 มีนะ เข้าหมดทุกจุดนะ เรามาดู 8 นาทีไว้แล้วนะ งวดนี้ ฝั่งนี้จะต้องเสร็จนะครับผม 125 272 264 872 เรา 2 เนี่ยเรามาทำนะ เขียนต่อเลยนะ 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 ครับผม ตัวที่จะมานะ ขีดเส้นโยงให้ดูหน่อย สีดำมาขีด พอมีบ้างไหมนะ 5 6 7 8 แล้วครับ มา 5 6 7 มานะ วิ่ง วิ่งอีกฝั่ง 1 2 3 นะ มานะ เรามาเทียบเลขแทนกันนะ 72 72 72 นี่แทนกันยังไง แทนด้วย 2 7 นั่นก็ต้องเอาเลข 7 นี่เรามาตั้งนะ เอา 7 มาตั้งนะ เลขแทนกัน อันนี้จับหน่วยเนี่ยใช้ 2 นะตั้ง จับ ใช้สีน้ำเงินเหมือนเดิมนะ 7 7 7 7 อะไรครับผม 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 มาตัวไหนฮะ 0 1 2 แล้วก็ 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 0 1 2 มากับ 6 7 8 นะ เขียนลูกศรชี้ให้มาดูหน่อยนะ 012 นะครับผม ตามศรมานะ ตัวที่จะมา 012 นะ 6 7 8 ลองจับผสมกันนะ จับได้ 9 คู่นะครับผม ในเลขชุดนี้ เดี๋ยวจะจับให้ชนกันดูนะ เอาทีละช่องนะครับผม ผมใช้สีดำเขียนกันแล้วกันนะ 5 6 7 1 2 3 จับใส่กันเลยนะครับผม 5 1 5 2 5 3 6 1 6 2 6 3 7 1 7 2 7 3 ตัวเดิมมาอีกแล้วนะ ถ้าฝั่งนี้นะ 6 7 8 ใส่ 0 1 2 นะ 6 0 6 1 6 2 7 0 7 1 7 2 8 0 8 1 8 2 ชนกันที่ตัวไหนนะ 60 ไม่ชนนะ 70 ไม่ชน 71 71 61 72 62 อ้าว ได้มาแล้วชน 4 ตัว ชน 4 ตัวครับผม นี่ชน 4 ตัว เอาฝั่งนี้ก็ชน 4 ตัวครับ 6 1 6 2 7 1 7 2 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เขียนให้ดูนะชน 4 ตัวนะครับผม 6 1 6 2 7 1 7 2 สี่ตัวเท่านั้นนะ ที่เหลือไม่ชนนะครับผม ชนกับไม่ชนตัวไหนจะมานะ 51 61 71 60 70 80 81 82 นะ แล้วก็ 53 63 73 ไม่ชนนะ ชุดไม่ชนก็น่าสนใจนะครับผม มี 53 63 73 นะ ชุดไม่ชนนะ เดี๋ยวผมชอบตัวนี้นะ จับกันไว้ 53 63 73 นะ
ต้องหันไปกับเป็นลบที่ตาออกหลายเสียงแต่ว่าเขาก็ได้ลบเสียงนะ
60 70 80 นะครับผม นี่ชุดไม่ชนนะ ก็ต้องเอาไว้พิจารณานะ เป็นตัวรองนะครับผม สำหรับชุดชนก็ต้องให้เป็นตัวเด่นนะฮะ ไม่ประมาทนะฮะ ชุดนี้ลองนะฮะ เราตัดสินกันวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 นะครับผม เอาไปแล้ว 14 นาทีนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูในชุดตรงๆนะ สรุปแล้วมาตัวไหน เอามาแค่นี้นะ เดี๋ยวเอากระดาษปิดให้ชมหน่อย ส่วนที่เหลือเอาออก มีเท่านี้นะฮะ ส่วนที่ชนนะ 61 71 62 72 นะ ไม่ชนนะ 53 63 73 60 70 80 นะฮะ ตัวไหนจะมานะครับผม เอาลาพาจากกันเท่านี้นะฮะ หมดเวลาแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว